ตอนนี้เราจะปลดโหลดนะครับ เราจะปลดโหลด AC out นะครับ เอาสวิตช์ เราก็ปลดโหลด ปั๊บ โอเค เรามาดูว่า ชาร์จ เรามาดูว่ามันชาร์จ เข้ากี่แอมป์ แอมป์ DC โอ้โห นี่ครับ ยังไม่โดนแดดเลยนะครับ แสงธรรมดา วิ่งเข้าเกือบ 1 แอมป์นะครับ 0.9 ไม่อะไรก็ลองวัดแอมป์ตรงนี้ดู กึ่งกึ่ง standby และชาร์จด้วย ก็เหลือแค่ 2.5 แอมป์นะครับ 2.5 แอมป์ ก็จะเป็นไฟที่ใช้กับ ชุดพัดลม แต่ชุดข้างล่างก็ยังไม่หมุนนะครับ มีแต่ชุดที่ อยู่ด้านบนก็จะหมุนตลอดเลย ยังไม่มีการหยุดเลย วงจรน่าจะบังคับต่อ ตลอดเวลา ทีนี้ว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ฟังก์ชันตรงนี้ นี่นะครับ พอมีการปิดเครื่องเลยนะครับ การชาร์จก็จะชาร์จเข้าทันทีเลย ถ้าเรา off นี่เลยครับ เรา เป็นการชาร์จ เมื่อกี้ เราวัดได้ที่ทางเข้าอยู่ที่ 0.9 แต่ผ่านเครื่องมามันจะเหลือ 0.6 นะครับ คิดว่า มัน ปิดอินเวอร์เตอร์ด้วย แต่มีการชาร์จผ่าน วงจรข้างในนะครับ อาจจะเป็น off แค่ในส่วนของ ที่ผลิตไฟ วงจรชาร์จน่าจะยังอยู่นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีตอนมีแดดนะครับ มาดู output แล้วไม่ input โอเคครับ PV นะครับ PV เราได้ 66 โวลต์นะครับ แต่ตัวกี่แอมป์เราไม่รู้ 72 โวลต์ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามแดดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โห สุดยอด แสดงว่าแดดเริ่มมานะครับ Input กี่แอมป์โอเค Input PV ยังไม่มีแอมป์นะครับ ยังไม่มีแอมป์ที่จับได้ก็อาจจะ 0.9 อยู่ มันก็เลยแสดงค่าเป็น โอเค PV PV แบต Charging Solar โอเคครับ อาจจะอยู่ที่ 2 วัตต์ 3 วัตต์ ตามนี้ แบตก็อยู่ 48.3 นะครับ จากเมื่อตอนกลางคืน Output เราไม่ได้สั่งจ่ายไฟ อันนี้น่าจะเป็น Standby โอเคนะครับ ฟังก์ชัน Off ถ้าเราไปโหมด Power Save ปักโอเค อาจจะมีโหลดนะครับ โหลดที่ว่าอยู่เนี่ยมันเป็นพวกพัดลม ลองดูครับ ก็ไม่ชาร์จแล้วครับ แบตเตอรี่นิ่งเลยครับ ก็แสดงว่าน่าจะไอ้ที่กินอยู่เนี่ย กินพลังงานจากแดด แต่ไฟก็เตือนเป็น charging นะครับ charging โอเคก็นิดๆหน่อยๆครับ ไม่เป็นไร เราได้พลังงานฟรีอยู่แล้ว 55 วัตต์ 48 วัตต์ โอเค